เอาคนสวยออกบ้างนะคะ กลัวเขาจะน้อยใจ พาเขาไป อาบน้ำบ้างนะคะ ไปเดินยืดๆสายๆนะคะ เดินยืดสายเล่นบ้าง โอ้ชนแรงแท้ ดูก็ทำ โอ้ไม่ให้จับแล้ว จะไปทางโน้นละ ยืนเป็นเสาให้สุพรรษาก่อนแม่กำไร อย่าเพิ่งไปแม่กำไรบอกว่าอย่าเพิ่งไปยังไม่พอใจ ไม่จุ๊บแก้ม โอ้ตัวโตจะเท่าแม่แล้ว เสาจำเป็นนะนี่เสาจำเป็น อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อนแล้วมาถูใหม่ ซิมมึม เอา action <laughs> สาวบอกว่าปวดหัว <laughs> ให้น้องกินน้ำก่อนนะคะ กี่เดือนแล้วไม่ทราบ <laughs> กี่เดือนแล้วไม่ทราบ ท้องอ่อนๆไม่อ่อนละมั้งป่องขนาดนี้ <laughs> เอาน้ำหล่นแล้ว <laughs> สาวบอกว่าสำลักน้ำ <laughs> สำลักน้ำถึงกับขั้นใส่ยางหลุดจากปาก <laughs> สำลักท้องอ่อนๆ <laughs> สาวมุนนี้แล้วสาวมุนนี้ <laughs> แปรงหายไม่มีอะไรขัดให้เลย ไปเข้าหลักเลยเนาะ
เข้าหลักก็น้ำท่านได้อาบอยู่ อาบบอกว่าก็ไปเล่น ขี่เล่นเงี้ยวจากฟ้องคือเรา แต่นี่น้อย
ฮะ
เล่นอาบอาบอาบ
อาบด้วยกันไหมล่ะวันศิลป์ดูก็ทำอาบด้วยกันไหม <laughs> ดูก็ทำอาบด้วยกันไหมเราอ่ะ อาบด้วยกันไหม เอาแปรงฟันค่ะแปรงฟันให้หนูก่อน <laughs> อย่างอื่นอาบหลังก็ได้แปรงฟันให้หนูอย่างเดียว <laughs>
มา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  มาเลยมามามา เดี๋ยวจะเจียวเดี๋ยวอาบไม่ได้
ไม่ยอมเอาไม่ยอมเอาเอา
เอาเลยครับ เอาครับ
อ้าวแปรงฉบับควานศิลป์ <laughs> มือกันยะต้องแปรง
โอ้ย
<laughs> หมุน เอานั่งลงนั่งลงเร็วนั่งลง นั่งลงก่อนนั่งลง นั่งลง นั่งลงเร็วๆ เอา <laughs> คนหนึ่งกำลังจะนั่งลง เอานั่งลงไหมนั่งลงไหมเอานั่งลงเร็ว <laughs> เอาโอ้ยดูก็ไม่พอใจก็ส่งเสียงควานศิลป์ เอานั่งลงเร็วๆ <laughs> เอ้ย ดูดูดูเธอทำ เออ เออ เอาถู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  เอาล้างก้นให้หน่อย <laughs> ดูท่าอาบน้ำ <laughs> ดูท่าอาบน้ำ ล้างก้นให้หนูหน่อย
หาเนี่ยเนาะ
<laughs> ล้างก้นให้หนูหน่อยค่ะ เอาทางนู้นบ้างเอาทางนู้นบ้างเอาเร็วๆ ขุดหลุมขุดบ่อเด้อ เออ เอาคนหนึ่งอาบคนหนึ่งก็คลุกดินเอาเข้าไป <laughs> พอดูก็ทำ ดูก็ถูนะนุ่น ถูฉบับสุพรรษา <laughs> โอ้โห <laughs> ดูมือล้วงหาดินแล้ว หนวดปลาหมึกนั่นแหละหนวดปลาหมึก <laughs> เอาขัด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 เร็วๆ ดูเขาไม่สนใจปากสู้อ้าให้เขาขัด
เล่นน้ำ
<laughs> นี่
อยู่ซื่อๆนี่เป็นหยัง เราพอมีชีวิตที่มากเลย
<laughs> มัดทันวะ
มันเป็นหาง ย่าน
ดูมือดูมือ <laughs> สาวบอกทำอะไรสา เอาโยนทิ้งโยนทิ้ง <laughs> ไม่พอใจ ไม่พอใจที่เขาสอนไม่โยนทิ้ง <laughs> นู่นนู่นกลัวเขาจะดึงหญ้าให้กินต้องหันข้าง รีบหันหน้าหนี โอ้โหดูก็รีบดูก็รีบไม่กลัวไม่ทันเอา มาแล้วมาแล้ว โอ้โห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  นี่ชนก้นเลยชนก้น ช้างชนช้างนะนี่ โอ้โห ยังไม่แห้งเลยมาแล้ว มาตาม <laughs> เอามาให้หนูใช่ไหม <laughs> เอามาให้หนูใช่ไหม
มัด
<laughs> โอ้โหโหโหถูแรงถูแรง นั่งแล้วนั่งแล้วที่อาบมาเมื่อกี้ไม่เป็นผล <laughs> ที่อาบน้ำเมื่อกี้ไม่เป็นผล ดูท่าอ้อน ที่อาบมาเมื่อกี้ไม่เป็นผลค่ะ ดูท่าดูท่า เสามีโยก เสามีโยกด้วย <laughs> เสา ถูแต่ละทีนี้เสาสะดุ้งนะคะ ถูแต่ละทีนี้เสาสะดุ้ง โอ้ เออขุดหลุมแล้วขุดหลุมแล้วป้า เฮ้ จะขี่คอเขาบ่ดึงหูเขาดีแท้ <laughs> ฮะจะขี่คอเขาบ่ดึงหูเขาดีแท้ จนแต่ละทีนี้เสาเกือบกระเด็น <laughs> ต้นแต่ละทีนี้เสาเกือบกระเด็นดูไปล้วงเอาในปากเขา เอ้ยโดนกัดมือเอ้ย เอาอีกแล้วนั่งอีกแล้ว <laughs> เอา อ้อนวอน อ้อนวอนแล้วอ้อนวอน อ้อนวอนขอความรักเร็วๆ <laughs> เละค่ะหลักเละ <laughs> เอาอ้อนวอนขอความรักเลยเลย <laughs> หลักเละ <laughs> นี่ ขี้ตรงนี้แตกกระเจิง <laughs> เอารีบลุกรีบลุกรีบลุก เอารีบลุก เอา เละค่ะงานนี้หลักเละ ดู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  <laughs> แม่กำไรถึงกับถอยหนีนะคะนุ่น อยู่ห่างมากนะคะแม่กำไร ถอยหนี สาเล่นแรง อยู่ด้วยไม่ได้ ให้เขาหลักเราไป หลักเขาเละหมดแล้วดู ขี้กระจาย <laughs> ขี้กระจายเลย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe นะคะให้ช่องแม่กำไร Family ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ